ขอไปค้อนตะปูมาแป๊บนึง ใหม่ครับชั้นวางมงกุฎของเป็ดเองครับ สวัสดีครับทุกคนเป็ดจะพาทุกคนมาแกะกล่อง ชั้นวางของเหรอแล้วก็มันต้องเอามาประกอบเองนะครับอันนี้จะมาแกะกล่องกัน ง่วงนอนมากเลยตอนนี้อยากได้กาแฟมาก แต่เป็ดกินกาแฟไม่ค่อยได้เพราะว่าเป็นคนแบบ คือเป็ดเคยกินกาแฟเข้มๆแล้วแบบ หัวใจสั่นมากก็เลย กินไม่ได้ทุกคนเปิดมาเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนเลโก้จิ๊กซอว์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่มันเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเป็ดขอวางลงก่อนนะ มันเป็นคล้ายๆแบบไม่ต้องใช้น็อตเลย ทุกคน มันจะมาแบบนี้ครับ มันจะแข็งแรงไหมเนี่ย มันเสี่ยงมากเลยนะเสี่ยงกับการที่มันไม่แข็งแรง ไม่มีคู่มือมาให้ด้วย โอเค เราจะรีวิวตามจริงนะ มันดูไม่แข็งแรงเลยอ่ะอันนี้มันดูขยับเองได้ <laughs> แต่ก็โอเคราคามันก็ไม่แพงมากกันเนาะเราก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะ ยังไง ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ แล้วชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองมันต้องประกอบยังไงอ่ะ แล้ว มันจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันจะให้มาอย่างนี้ เลยโอ้ my god ขอลองก่อนนะทุกคน มันต้องบีบแรงมากบีบแรงมากให้ตัวนี้มันเข้า โอเค ฝั่งนี้จะต้องเป็นฝั่ง อ้ายอะไรกันเนี่ย นี่ได้แล้ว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  แบบนี้โอเค แล้วเดี๋ยวมันจะต่อขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวขอดูก่อน คราวนี้ ไม่ลง อะไรกันวะเนี่ย ขอไปค้อนตะปูมาแป๊บนึง ค้อนลงไปแปลว่ามันน่าจะแบบ เนี่ยแข็งแรงแล้ว แปลว่ามันต้องแบบว่ามันต้องใช้ ค้อนช่วยเพราะว่ามันค่อนข้างแน่น สับสนมาก 9 ชั้นนะครับ ความยาวแบบนี้ แบบนี้เลย <laughs> ถามว่ามันแข็งแรงไหม มันก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคือมันก็ดูหน่อมแนมหน่อมแนม แบบพิงผนังวางของได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งแรง เนี่ย ก็ยังโยกเยกโยกเยกอยู่ แต่ว่าราคามันก็200กว่าบาทได้ขนาดนี้ก็โอเค เอามาไว้ตั้งโชว์แบบเข้ามุมห้องแบบเนี้ย แบบเนี้ย จบ เข้ามุมห้องแบบนี้จบเลย ก็ เดี๋ยว ไปจัด หาที่วางมันก่อน แล้วเดี๋ยวไป วางไปท้ายคลิปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน อันนี้อันเก่าที่เคยทำไว้ อันนี้อันใหม่ครับ ชั้นวางมงกุฎของเป็ดเองครับ มีทั้งหมด 9 ชั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ